และในนี้ก็คือส่วนที่เกี่ยวข้องตรงนั้น
ค่ะจากเดิมส่วนหนึ่งก็คือไปอยู่ภายใต้พรบสัตว์ที่เป็นยานพาหนะถูกต้องไหมคะ
หมดละ
ครับสัตว์พาหนะครับใช่
ค่ะค่ะ ตอนนี้ก็มีความพยายามที่จะนำมารวมแล้วก็มาอยู่ภายใต้กฎหมายฉบับเดียวกัน
ถ้าถ้าจะหมดบอกมีมันกินอยู่
นั่นก็คือพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่านะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะการแก้ไขกฎหมายเดิมๆเนี่ยค่ะคุณหมอมองว่ามันมีในส่วนไหนบ้างที่จะทำให้สถานการณ์การลักลอบค้างาช้าง หรือว่าสัตว์ป่านั้นดีขึ้นนะคะ
ถือว่ามันการที่จะไปควบคุมในเรื่องของการค้างาช้างให้ให้ได้ดีเนี่ยนะครับ
น้องกับโยเกอร์
ค่ะ
เพราะว่าเรารู้แล้วว่าช้างเนี่ยงาช้างมาจากสองส่วน มาจากช้างบ้านก็มีแล้วก็จะถูกล่าจาก
ถ่ายวิดีโอ
ไหน
ช้างป่าก็มี
ถ่ายวิดีโอ
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องคุมดูแลทั้งสองทางนะครับหนึ่งดูแลช้างในธรรมชาติไม่ให้ถูกล่านะครับ ปกป้องพื้นที่ป่าเขาด้วยกฎหมายที่เกี่ยวกับพรบสงวน ซึ่งมีอยู่แล้วอย่างเข้มแข็งนะ
ค่ะ
อันที่สองคือช้างบ้านเนี่ยนะครับ ที่